สวัสดีครับ วันนี้ Time Zone ยินดีนำเสนอตู้เซฟนิรภัยที่รองรับกับนาฬิกา Automatic ครับ ตู้เซฟใบนี้ครับ ผลิตจากวัสดุเหล็กกล้าครับ ที่มีความทนทานและสามารถป้องกันไฟได้ครับ มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยครับ ทั้งการกดรหัสที่ใช้งานร่วมกับกุญแจ และสัญญาณการขโมยครับ ตู้เซฟนิรภัยใบนี้ครับ รหัสสามารถตั้งได้ที่ 3-6 ตัวด้วยกันครับ และใช้งานร่วมกับกุญแจครับ ภายในครับสามารถจัดเก็บนาฬิกาได้ 11 เรือนครับ และทางเราได้มีการอัปเกรดช่องเก็บนาฬิกาที่มีขนาดไซส์ใหญ่ เหมาะสำหรับกลุ่มลูกค้าที่มีนาฬิกาขนาดเรือนใหญ่เป็นพิเศษครับ และขนาดไซส์มาตรฐานครับ เหมาะสำหรับกลุ่มลูกค้าที่มีนาฬิกาขนาดเล็กและใหญ่ครับ วัสดุภายในครับทำจากไม้มะฮอกกานีเคลือบผิวด้วย high gloss ครับ มีลิ้นชักให้ถึง 4 ช่องพร้อมที่พักชั้นวางของ การใช้งานทั้งหมดครับ มีทั้งหมด 5 ฟังก์ชันด้วยกันครับ เริ่มต้นที่ฟังก์ชันแรกครับ เป็นฟังก์ชันปรับรอบการใช้งานครับ เริ่มต้นที่ 650 รอบ 750 850 1,000 ไปจนถึง 1,950 รอบครับ ฟังก์ชันที่ 2 ครับ เป็นฟังก์ชันปรับทิศทางการหมุน ได้ทั้งหมุนซ้าย หมุนขวา และหมุน 2 ทางในเวลาเดียวกันครับ ฟังก์ชันที่ 3 เลือกตำแหน่งการใช้งานครับ ฟังก์ชันที่ 4 หยุดการทำงานและทำงานครับ ฟังก์ชันสุดท้ายปิดและเปิดไฟครับ